นี่คุณผู้ชมครับโอ้โหแพ็คนี้คุณผู้ชม เปิดไปเลยนี่โอ้โหคุณผู้ชมได้เลยโอ้โห สุดยอดคุณผู้ชมครับได้มาฟรีๆเลยคุณผู้ชมครับก็
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน สาม โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ไอดีเกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลจุดเจอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับมาอยู่ผมปาโนนจากช่องพีเจ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
TPE อีกแล้วเย่ผู้ชม นี่วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนรับของฟรีผู้ชมไม่ว่าจะเป็นชุดเต่ากระทะหรือแม้แต่สเก็ตบอร์ดผู้ชมครับก็ ใครที่เป็นสายฟรีห้ามพลาดนะครับผู้ชมแล้วก็ไปดูคลิปกันเลย โอเคผู้ชมอย่างแรกผู้ชมที่เข้ามาวันนี้ผู้ชมครับเป็นของฟรีก็คือสเก็ตบอร์ดผู้ชมกดรับ จริงๆไปรับหน้ากิจกรรมก็ได้แต่ว่าเขาให้รับตรงนี้แล้วก็ครับผู้ชมเก็บไว้เจ้าก่อน รับตรงนี้ได้ก็รับตรงนี้เลยก็ได้ผู้ชมครับจริงๆรับหน้ากิจกรรมก็ได้นี่ผู้ชมสเก็ตบอร์ดได้แล้ว อันนี้คือลงเล่นโหมด Rampage ผู้ชมครับก็คือวิธีรับตั๋วเนี่ยคือลงเล่นโหมดโหมด Rampage ผู้ชมเป็นโหมดใหม่นะที่เพิ่งเปิดขึ้นมานะผู้ชมเพียงลงเล่นหนึ่งครั้งก็สามารถรับตั๋วนี้ไปได้เลยผู้ชมครับ ส่วนอันนี้เอาตัวรอดหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีผู้ชมครับก็คือ ลงไปเล่นโหมดใดก็ได้ผู้ชมครับอยู่ครบหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีรับไปเลยผู้ชมครับ skin กระทะผู้ชมครับ กระทะเต่านะผู้ชมครับรับฟรีผู้ชมครับก็ใครที่เป็นสายฟรีก็ห้ามพลาดผู้ชมครับ แล้วก็อันนี้ login รับไปเลยผู้ชมครับ เป็น banner นะผู้ชมเป็นป้ายกับรูปผู้ชมของพยัคฆ์ขาวผู้ชมครับก็ โอ้ GM แจกเยอะเหมือนกันผู้ชมครับนี่ โอเคแล้วก็ที่สำคัญเลยที่ผู้ชมอยากได้จริงๆคือนี่ผู้ชม อ่ะเข้ามาแล้ววาดอะไรดี ไม่รู้วาดอะไรผู้ชม น่าจะเต่า ที่สำคัญเลยผู้ชมอันนี้ login ไปแล้วใช่ไหม เอารับตรงนี้อีกอันหนึ่งโอ้โหเป็นสองอันเหรอ รับได้สองอันเฉย โอเคผู้ชมครับก็ที่สำคัญเลยที่ผู้ชมอยากรู้จริงๆก็คือนี่ผู้ชมครับกดเข้ามานี่เลย นี่เล่นได้แล้วผู้ชมครับก็คือตรงกลางคือชุดเต่าใช่แล้วก็เปิดครับผู้ชม จังหวะนี้รับตัวอีโวนี่รับตัวอีโวไป สามใบผู้ชมครับ แล้วก็เดินให้ครบผู้ชมครับ แล้วก็ทุกตัวเดินให้ถึงตรงกลางผู้ชมอันนี้ตามมังกร กองศพพยัคฆ์ขาวผู้ชม เรียบร้อยผู้ชมครับสี่ตัวเดินครบอย่างนี้ รับไปเลยผู้ชมชุดเต่าฟรีเรียบร้อย เฮ้ยได้แล้วผู้ชมนี่ นี่ เรียบร้อยผู้ชมรับไปแล้วชุดเต่า เราก็ได้เป็นที่เรียบร้อยผู้ชมครับชุดสี่ตัวเทพเหลืองเทพด้วย ไปดูมาผู้ชมว่าชุดเป็นยังไงผู้ชมครับก็ ไหนเอ่ยชุด นี่คุณผู้ชมครับโอ้โหแพ็คนี้คุณผู้ชม เปิดไปเลยนี่โอ้โหคุณผู้ชมได้เลยโอ้โห สุดยอดคุณผู้ชมครับได้มาฟรีๆเลยคุณผู้ชมครับก็ อย่าลืมมารับกันคุณผู้ชมครับก็นี่ครับได้แล้วเดี๋ยวผมไปหา แต่งตัวคุณผู้ชม นี่คุณผู้ชมทรงผมก็จะประมาณนี้คุณผู้ชมครับแล้วก็ ใส่ทั้งตัวนี่คุณผู้ชมจะเป็นประมาณนี้ ถ้าเกิดใครบอกว่าเอ้ยพี่ครับใส่เขาไม่เข้ากับหน้าพี่โดเลยคุณผู้ชมเราก็ สามารถหาหน้ากากใส่ได้คุณผู้ชมครับ เสียดายชุดเต่าไม่ได้ใส่หน้ากากมา เราก็ต้องหาหน้ากากสวยๆใส่หน่อยคุณผู้ชมได้เข้านี่ นี่คุณผู้ชมเป็นไงครับ ชุดก็จะประมาณนี้คุณผู้ชมเห็นบ้านนี่ ทั้งเสื้อทั้งเกงคุณผู้ชมครับสวยงามคุณผู้ชมครับก็ นี่เป็นไงโอ้โห เฮ้ยเท่มากคุณผู้ชมครับชุดฟรีคุณผู้ชมครับย้ำว่าชุดนี้เป็นชุดฟรีนะคุณผู้ชมครับก็ใครที่ยังไม่รับนี่รีบรับเลยคุณผู้ชมครับโอ้โห เท่เกินโอ้โหแบบ อย่างแจ่มคุณผู้ชมครับโดยเฉพาะทรงผมคุณผู้ชมครับหลายคนที่แบบว่าเอ้ยอยากได้ชุดนี้พี่อยากได้ทรงผมคุณผู้ชมครับก็รายละเอียดทรงผมนะคุณผู้ชมมัดจุกนะครับมีคาดขาวด้วยคุณผู้ชมโหสวยงามมากนะครับ บอกเลยว่าชุดนี้ค่อนข้างสวยคุณผู้ชม ไหนดูซิมีสีตาอื่นไหม อืมสวยงามคุณผู้ชม เปลี่ยนหัวกระต่ายคุณผู้ชม ใจไม่สงบนี้เออ รองเท้า คือหลักๆกางเกงก็สวยคุณผู้ชมว่าถ้าเกิดเราบอกว่าเออ ไม่ใส่ว่าไม่ใส่เต็มชุดคุณผู้ชมเราใส่แต่ใส่แต่กางเกงก็สวยอยู่คุณผู้ชม รองเท้าก่อนนี่โอเค นี่คุณผู้ชมถ้าเกิดใส่กางเกงก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวหานี่คุณผู้ชม กางเกงสวยคุณผู้ชมว่ามีเชือกพันด้วยคือใส่แค่กางเกงก็สวยแล้วคุณผู้ชมครับคือชุดนี้คือบอกเลยเป็นชุดฟรีที่สวยมากคุณผู้ชม คือแบบ แค่กางเกงก็กินขาดแล้วอ่ะเออ แต่ว่าใส่ครบชุดไปเลยคุณผู้ชมนี่เป็นไงโอ้โห ชุดฟรีวันนี้อือหือแจ่มมากคุณผู้ชมครับก็ แลกกันไปเรียบร้อยดูที่มีอะไรให้แลกกันไหม โทเค็นที่เหลือคุณผู้ชมครับสามารถแลกนี่ได้ นี่คุณผู้ชมสามสิบ นี่แล้วก็เล่นโหมดสี่สี่สามารถรับได้คุณผู้ชมครับก็ ถ้าจะรับไปครบจริงก็บอกให้เล่นโหมด Rampage ด้วยคุณผู้ชมครับโหมดใหม่นี่ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวใครถามว่า Rampage คือโหมดไหนโหมดนี้คุณผู้ชมครับต้องเข้าเล่นโหมดนี้นะคุณผู้ชมครับหนึ่งตามคุณผู้ชมแล้วก็รับไปเลยคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปเล่นสักหนึ่งตามคุณผู้ชมแล้วผมเอาตั๋วมาสุ่มของให้ดู โอเคคุณผู้ชมผมก็ไปเล่นโหมด Rampage มาตามคุณผู้ชมครับก็สามารถรับได้นี่ได้ตั๋วมาอีกคุณผู้ชม โอเคครับเมื่อได้ตั๋วมาครบขนาดนี้แล้วเราก็ต้องไปลองสุ่มของกันหน่อยคุณผู้ชมครับ แต่หมัดนี้เมื่อคืนผมบอกเลยหมดไปเยอะมากคุณผู้ชมไม่ออก คือแบบนี่คุณผู้ชม เลข lucky ร้อยสี่เลยคุณผู้ชมครับเอ้ยร้อยสี่คุณผู้ชมเราจะมาดูว่ามันเพิ่มโอกาสออกมาไหม คือเลข lucky ร้อยสี่แล้วก็ไม่ออกเลยคุณผู้ชมตัวนี้ เฮ้ย เป็นชุดที่ออกยากมากคุณผู้ชมครับคือ คือสุ่มทีไรก็ออกแต่เกลือแต่เกลือแต่เกลืออย่างเดียวคุณผู้ชมครับผมแบบเกิน ตัวยูโวมาแล้วนี่คุณผู้ชมครับผมมีพิมพ์เขียวผมขาดหิน จังหวะนี้ขอหินสองก้อน เอือไม่ออกคุณผู้ชมออกเกลือ แล้วประเด็นคือหินมีช่องเดียวด้วยโอ้โห โอกาสได้หินค่อนข้างยากคุณผู้ชม บัตรสร้างห้องเอามาทำไมเนี่ยบัตรสร้างห้องมีเยอะแล้ว เฮ้ยเครียดเลย จังหวะนี้มันรวมตัวปืน สุ่มฟรีต้องสุ่มไปให้หมดคุณผู้ชมเรามีของฟรีเราก็สุ่มไปคุณผู้ชม อ่าได้ถาวรแต่ไม่ใช่ของที่อยากได้ ว่าเสียดาย เฮ้ยสีทอง จบละ ไม่น่าเป็นสีทองก็ตามนี้คุณผู้ชมกิจกรรมวันนี้คุณผู้ชมก็รับชุดฟรีนะครับใครอยากได้ชุดฟรีก็อย่าลืมคุณผู้ชมครับเข้ามาเล่นกันได้คุณผู้ชมแรมเพจคุณผู้ชมครับแล้วก็เนี่ย ได้แล้วได้โทเค็นมาแล้วก็ไปแลกอย่างอื่นคุณผู้ชมวันนี้ก็เห็นบ้าบอกแล้วชุดนี้ได้ฟรีคุณผู้ชมก็ก็ ไปแล้วคุณผู้ชมวันนี้ก็คงจะจบไปเพียงเท่านี้นะคุณผู้ชมไม่มีอะไรละ เจอใหม่คลิปหน้าคุณผู้ชมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยคุณผู้ชมครับแล้วก็อย่าลืมคุณผู้ชมครับผม stream ช่อง pjtpe สองนะครับเจอกันได้ที่ stream นะครับคุณผู้ชม นี่เข้ามารับของก่อนโอเค ไปแล้วครับ